กูถามจริงเหอะ กูถามจริงเหอะกูถามจริงๆเหอะกูถามจริงๆนะกูนับหนึ่งสองแล้วก็ ฮึบโอ้โห แมลงแพทนี้นี่กูยอมเลยจริงๆนะยอมเลยจากใจเลย เพราะว่าตั๊กแตนเพราะว่าตั๊กแตน ตั๊กแตนตั๊กแตนตั๊กแตน ตั๊กแตน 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 เฮ้ยมึงเดินต่อยกูเลยเหรอโอ้ยเจ็บจัง <gasps> เจออะไรที่พื้นวะดำดำ โอ้เดี๋ยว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 บัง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  เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะมัน
Collins, I be.
เอาเลยครับผมว่ากราบสวัสดีกันด้วยนะแม่น้ำในเกมเพซูเกตา สำหรับวันนี้เราจะไปจับแมลงกันดีกว่านะพอดีว่าผมคิดว่ามันมีแมลงใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายผมจะเปิดให้ดูก่อนผมสมุดภาพแล้วก็แมลงของทางขวาบนจะเห็นได้ว่ามีเพิ่มมาทั้งหมดเจ็ดสิบแปดตัวนะผมรวมตัวที่เป็นมงแล้วนะอ่าแต่ถ้าไม่รวมตัวที่เป็นมงนะผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสามสิบสองตัวหรือเปล่านะผมที่เพิ่มเข้ามาใหม่ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปจับอะไรเพิ่มเติมนะบอกไว้เลยนะผมคลิปนี้เราจะมาไปหาเราจะมาไปหาวะ เราจะพาไปหาแมลงใหม่ๆที่อัปเดตเข้ามากันนะครับผมซึ่งต้องเปิดให้ดูก่อนนะว่าผมได้ตัวอะไรมาบ้างก็จะมีพวกมดเออไอพวกแมลงแพทเก่าผมได้มาครบเรียบร้อยแล้วนะผมแมลงแมลงแพทใหม่ก็จะมีไลไอตัวราชาตัวไลสีดำอันนี้นะผมแล้วก็หอยทากแล้วก็ยุงอ่าแล้วก็ อะไรกันไอ้นี่ครับผมผีเสื้อหางติ่งแววมายุรานะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกวะเออตั๊กแตนโลกัสต้านะครับผมที่เหลือก็ยังไม่มีเลยเห็นไหมทุกคนบอกเลยนะผมว่าผมยังไม่ได้ไปเล่นหลังไมค์เลยเอาตรงนะยังไม่ได้ไปเล่นหลังไมค์เลยเดี๋ยวไอ้พวกที่จับมาดีก็ตอนที่อัดคลิปอัปเดตทางนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็เลยจะไปหาแมลงใหม่ๆไปพร้อมๆกันนะครับผมไปเลยดีกว่า ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะรีบพูดไปไหนครับเนี่ย ไปที่เมืองพาซากันก่อนเลยแล้วกันมาดูกันว่าคลิปนี้เราจะได้สักกี่ตัวนะครับผมก่อนอื่นเราต้องของงัดนี่มาก่อนเลยผมไม้จับแมลง Colorful นะผมแล้วก็ขอเดินดูบริเวณรอบๆนี้ก่อนเนาะคือผมก็ยังไม่ทราบนะผมว่าแต่ละตัวมันเกิดที่ไหนบ้างนะเพราะว่าก็ยังไม่ได้กดดูนะแต่ว่าเราก็สามารถกดดูได้นะผมสมมติแบบเราอยากจะดูเราอยากจะได้ตัวไหนเป็นพิเศษอะเราก็สามารถกดดูได้นะอย่างผมอยากได้ด้วงใช่ไหมก็กดดูนะผมนี่มันก็เขียนว่าพื้นที่ปรากฏก็คือต้นไม้กลางคืนอ่าผมก็จะหาบริเวณต้นไม้แล้วก็กลางคืนอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวขอเดินดูรอบๆก่อนว่าจะเจอว่าจะพูดอะไรวะเนี่ยโอ้ลิ้นเลินพันไปหมดแล้ววันนี้เฮ้ยแต่บอกว่าขอเดินดูรอบๆก่อนนะครับผม พาซ่าไม่เจอตัวอะไรเลยครับผมขออนุญาตไปที่แคมป์แล้วกันเนาะ <laughs> แคมป์มันเป็นป่านะผมน่าจะเจอตัวอะไรบ้างนะผมตัวดำๆตรงนั้นมันคือตัวอะไรผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวลายหรือเปล่าผมลักษณะเหมือนที่ผมเคยจับได้แล้วเลยนะผมเดี๋ยวเราจะลองไปจับมันดูนะไม่น่าจะจับยากอะไรมากมายอ่าโอเคได้เป็นตัวไหลครับผมโอเคตัวไหลสีดำนะอันนี้เป็นแบบไม่มีมงนะซึ่งผมก็เพิ่งเคยได้เหมือนกันนะครับผมเจอทุกคนเจอเจอน่าจะเป็นหิ่งห้อยนะผมซึ่งผมน่าจะต้องย่องว่ะตัวเนี้ยไม่งั้นน่าจะบินหนีแน่เลยเฮ้ยเดี๋ยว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 หิ่งห้อยไว้ที่หลังเห็นตรงต้นไม้ไหมเห็นตรงต้นไม้ไหมดูดีๆดูดีๆดูดีๆคือมันจะเป็นเหมือนด้วงปะด้วงปะน่าจะเป็นด้วงน่าจะเป็นด้วงไม่รู้ด้วงอะไรไม่รู้ด้วงอะไรสีน้ำตาลตรงนี้สีน้ำตาลตรงนี้เลยสีน้ำตาลตรงนี้เลยเห็นไหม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 สีน้ำตาลตรงนี้สีน้ำตาลตรงนี้ เอ้ยได้เว้ย <laughs> ดวงกวางญี่ปุ่นโอ้โหสีแบบหูน้ำตาลแบบน้ำตาลจ๋าเลยมองแทบไม่เห็นเลยนะผมเนียนไปกับต้นไม้เลย เฮ้ย เฮ้ย กดไม่โดนมันมองไม่เห็นต้นไม้บังโอ้ไปแล้วจะหิ่งห้อยฉัน โอ้ยไม่เป็นไรได้ด้วงกวางญี่ปุ่นมาก็สุดยอดนะสุดยอดนะผมเพราะว่าเป็นตัวใหม่ที่ผมเพิ่งเคยได้เช่นกันเนาะ ไอ้ตรงนั้นคือมอดเสือสวนนะผมไม่จับเพราะว่าได้แล้วเนาะ เจอครับผมผีเสื้อตัวสีฟ้าเลยทุกคนโอ้โหตัวนี้ยังไม่เคยได้นะผมแล้วก็ทางซ้ายจะมีแมลงเต่าทองนะผมซึ่งแมลงเต่าทองเราได้ไปแล้วเราจะขอซัดหน้าผีเสื้อนะผมเพราะว่าเรายังไม่เคยได้ผีเสื้อตัวสีฟ้าตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะรู้ตัวนะเหมือนมันจะรู้ตัวเหมือนมันจะรู้ตัวว่าเฮ้ยย่องย่องได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ได้มันรู้ตัวมันบินไปแล้วโอ้โหนี่ย่องแล้วนะทุกคน โอ้ไม่นะ รู้งี้เดินไปซัดหน้าเลยดีกว่าจบจบไปนะครับผมตัวเริ่มเทิมมาเสียโอ้ยเจอเจอเจออีกตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกูทีเดียวแบบทีเดียวติด ไม่ทีเดียวติดก็บ้าแล้วโอ้ ย แม่รู้สึกว่าแมลงที่เพิ่มเข้ามาแพทหลังๆนี่ฉลาดกว่าเดิมผมรู้จักหลบคนในการจับด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะขออีกทีแล้วกันแก้มือนะย่องย่องเบาๆเลยย่องย่องเบาๆนะผมสำหรับไอ้เจ้าผีเสื้อตัวนี้นะครับผม กั้นหายใจพร้อมๆกันแล้วกันเนาะจะพยายามอยู่เฉยๆให้มันเดินอ้าว อ้าว อ้าว เฮ้ยบินแล้วอ่ะคุณพระ ผมจะพยายามยืนเฉยๆให้มันบินมาหาไม้เองนะ กูฟังแตกแล้วมึงเนี่ย มึงก็จับยากเกิน เจอครับผมน่าจะเป็นแมลงปอนะคิดว่าบินตัวสีฟ้าเร็วๆแบบตรงนั้นข้างหน้านั้นผมข้างๆผีเสื้อเหลืองเนาะจะขอค่อยๆย่องไปจะไหวไหมว่าแมงปอแม่งบินไหวได้ไงประเด็นอ่ะโอ้โหดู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 มันบินดูมันบินนะดูมันบินนะ ค่อยๆย่องไปเฮ้ยเฮ้ยมันบินมาหาผมนะมันบินมาหาผมนะ เฮ้ยอย่าไปไกลดิอย่าไปไกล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  <gasps> อย่าไปไกลดิมึงบินไหวอะบินไหวอะบินไหวจังเลยอะเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอ้โหไปไหนอะไปไหนอะ กูถามจริงเหอะ กูถามจริงเหอะกูถามจริงๆเหอะกูถามจริงๆนะกูนับหนึ่งสองแล้วก็ ฮึบโอ้โห แมลงแพทนี้นี่กูยอมเลยจริงๆนะยอมเลยจากใจเลยกูจับหอยทากก็ได้วะเออเฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงจักรจันทร์โอ้โหจักรจันทร์จักรจันทร์อยู่ตรงเห็ดจักรจันทร์อยู่ตรงเห็ดจักรจันทร์ผมยังไม่เคยได้นะทุกคน เคยเห็นนะผมแต่ว่าจับไม่ได้ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่า เอ้ยมาขนาดนี้ก็ต้องได้แล้วปะวะจักรจันทร์สีเข้มโอ้โห คุณพระให้ผมได้สัตว์ใหม่ๆบ้างเถอะครับเดี๋ยวคลิปมันจะเดี๋ยวคลิปมันจะเงียบเกินไปนะครับผม <laughs> นะครับผมเออนะมดก็มาโอเคแม่ไอผีเสื้อฟ้ากับ <gasps> นี่ตัวอะไรวะ จักรจันทร์อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่อะมันร้องไม่เหมือนกันอะ เฮ้ยไม่ใช่จักรจันทร์ไม่ใช่จักรจันทร์อีกตัวหนึ่งตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ยบินไปแล้ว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 เดี๋ยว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 มันจะเกาะต้นไม้ไหมเนี่ยมันจะเกาะต้นไม้ไหมอะ โอ้ยเกาะเกาะโอเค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 ไม่รู้ว่าใช่จักรจันทร์หรือเปล่านะ แต่มันก็มีเสียงเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยว มาดูกันตอนจับได้ ย่องเบาๆกว่านี้ ย่องเบาๆกว่านี้เออเดินช้าๆเดินช้าๆ เดินช้าๆเดินช้าๆอ่าร้องไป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  วิววิววิว ร้องไปเลยร้องไปเลย จักรจันทร์สีอ่อนอ่าเมื่อกี้สีเข้มอันนี้สีอ่อนเอาว่ะเออให้กูได้สัตว์ใหม่ๆบ้างนะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะไม่มีอะไรนะครับผม <laughs> มาเดินหาต่อนะครับผมยังอยู่กันที่บริเวณแคมป์นะเพราะว่ารู้สึกว่าบริเวณแคมป์มันมองหาสัตว์ง่ายดีนะครับผมไปที่พาซ่านี่ไม่ค่อยเจอเลยบอกตรงเจอเจอข้างหน้านั้นครับผมข้างหน้านั้นอาจจะมองไม่เห็นครับผมเพราะมันเล็กมากน่าจะเป็นหนอนนะทุกคนเห็นปะเห็นที่พื้นไหมทุกคนเขียวๆตรงนั้นอ่าโอ้ไม่ใช่หนอนไม่ใช่หนอนผมว่าตั๊กแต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 น ตั๊กแตนตั๊กแตนตั๊กแตน ตั๊กแตน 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 เฮ้ยมึงเดินต่อยกูเลยเหรอโอ้ยเจ็บจัง <gasps> ตั๊กแตนเดินซัดหน้ากูอย่างนี้เลยอะฮะโหดร้ายเกินไปปะเจอจักรจันทร์อีกตัวหนึ่งก็ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นตัวที่จับไปแล้วนะเพราะว่า ตูดมันสีเหลืองๆนะครับผมผมจะลอง จับมาดูอีกสักทีหนึ่งนะผมนี่จริงด้วยเห็นปะจักรจันทร์ใหญ่ทุกคนเสียงมันไม่เหมือนกันนะคือจักรจันทร์มันมีกี่ตัววะเออเอาจริงผมไม่รู้นะแต่ว่า เสียงมันไม่เหมือนกันนะผมผมก็เลยรู้ว่ามันไม่ใช่ตัวที่ซ้ำนะครับผมอ่านี่ไง จักรจันทร์สีอ่อนจักรจันทร์สีเข้มจักรจันทร์ใหญ่อ่า เอาว่าเอาว่าคลิปนี้ล่อจักรจันทร์ไปทั้งหมดสามตัวเลยนะครับผมโอ้โหยังโหดเจอครับผมหิ่งห้อยครับผมรอบนี้บอกเลยว่าฉันจะไม่ปล่อยให้แกหลุดออกไปโอ้โหมันอยู่ตรงนั้นมุมกล้องแม่งเล็งยากแล้วบอกตรงเลยบอกตรงๆเลยว่ามุมกล้องมันเล็งยาก หิ่งห้อยนะครับทุกคน เดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิ เดินมาดิ พลาดไปหนึ่ง เดินมาเด้เดินมาเด้หิ่งห้อยโอเคสวยงาม <laughs> จับกันข้ามวันข้ามคืนกันเลยนะครับบอกเลยคลิปเนี้ยนะข้ามคืนมาสองคืนแล้วนะครับผมแบบนี้ต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ต่อไปแล้วนะครับผม <laughs> ไอ้ด้วงตัวนี้ได้ไปหรือยังวะผมรู้สึกว่าแคมป์มันหาแมลงง่ายกว่าพาซ่านะอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวเพราะว่า พาซ่ามันมองลำบากอะผมคิดว่ามันมองหาแมลงลำบากนะครับผมที่แคมป์มันดูแบบโล่งๆมีแต่ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยผมเลยคิดว่ามันน่าจะหาแมลง ได้ง่ายกว่านะส่วนตัวนะผมอันนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าแมลงมันเกิดที่ไหนเยอะกว่ากันนะบอกตรงเฮ้ยผมว่าผมเจอว่ะผมว่าผมเจอว่ะทุกคนเห็นไหมโดดโดดโดดเห็นโดดโดดป่ะโดดโดดป่ะเขียวๆเล็กๆเลยเล็กๆเลยอะ เล็กๆเล็กป้าเล็กไปป้าถามจริง เล็กไปเปล่าเฮ้ย โอ้โหตั๊กแตนหนวดยาวโอ้ my god คือทั้งเล็กทั้งเขียวใครมันจะไปตาดีขนาดนี้วะแล้วก็มืดเดี๋ยวมึงเกิดตอนมืดแต่ว่าถามจริงเหอะขอดูแป๊บนึงนะ ตั๊กแตนหนวดยาวครับผมสนามหญ้ากลางคืนโอ้โหมึงเกิดตอนกลางคืนด้วยแล้วตัวมึงก็เล็กด้วย โอ้โหกูเชื่อเลย กูเชื่อเลยเจอครับผมเจออีกตัวหนึ่งเจออีกตัวหนึ่งเป็นอะไรสักอย่างน่าจะเป็นผีเสื้อหรือเปล่าไม่รู้นะเห็นไหมทุกคนบินบินเฮ้ยไอ้ไอ้ยุงกัดตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ยมองไม่เห็นยุงเฮ้ยเฮ้ยมันเกาะเก้าอี้มันเกาะเก้าอี้ผีเสื้อยักษ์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  บินแล้ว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  ไอ้ชิบเฮ้ย เฮ้ยโถ่เฮ้ยโอ้ได้ด้วยผีเสื้อกลางคืนสีเหลืองโอ้ นึกว่าจะหลุดแล้วเมื่อกี้ตัวเริ่มเทิมเลยนะผมคิดว่า <laughs> คิดว่าพลาดครั้งแรกที่จะบินหายไปแล้วโอ้โอเคโอเค <laughs> เป็นการจับแมลงที่ตื่นเต้นสุดๆเลยวะผมคิดว่าคนอื่นก็น่าจะตื่นเต้นเหมือนผมนะมันดูแบบต้องลุ้นกันแบบพอสมควรนะผมต้องแบบว่ากดย่องหิ่งห้อยโอเคผ่านไป กดย่องแล้วก็ต้องตั้งใจมองมากๆเลยนะเจออะไรที่พื้นวะดำดำ โอ้เดี๋ยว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 บัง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  เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะมันกำลังดันอะไรสักอย่างอยู่วะด้วงผมว่าด้วงผมว่าด้วงผมว่าด้วง เฮ้ยด้วงจริงด้วยอ่ะมันกำลังดันก้อนอะไรสักอย่างอยู่นะอุ้ยผมไม่อยากจับมันเลยอ่ะมันกำลังแบบเหมือนกำลังดันไปแบบหากินน่ะ ด้วงไม่เออด้วงมูลสัตว์เออด้วงมูลสัตว์ไอ้ที่มันดันดันเมื่อกี้คือมูลของสัตว์นะครับผมเคยดูไอ้ไอ้ตัวไอ้นี่ไหมหนอนหนอนหนอนเหลืองหนอนแดงอ่ะมันจะมีไอ้ไอ้ตัวนี้อยู่อ่ะอ่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวที่คล้ายๆกันหรือเปล่าคือผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ยมัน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 คือตัวอะไรนะครับผมอ่าเจอครับผมแมลงปอครับผมโอ้โหแมลงปอสีฟ้าตัวเดิมที่เราทำหลุดไปนะผมมันมันจับยังไงวะไอ้ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ บินเร็วพอสมควรเลยนะทุกคนคือเราจะจับมันยังไงวะ ย่องเหรอถามจริงเหอะย่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ก็ลองดูดิมาลองดูลองดู โหแต่มันบินเร็วมากเลยอ่ะ โอ้ยมันมีจังหวะบินผ่านหน้าเราอยู่นะเมื่อกี้ถ้าผมง้างนี่โดนแล้ว มองตรง ตั้งใจหน่อยตั้งใจเดินช้าๆกว่านี้ผมต้องเดินช้าๆกว่านี้ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่หัวร้อนเนาะไม่หัวร้อนเนาะ <sighs> อืมเดินเข้าไปจับเลยแมลงเต่าทองอ่ะไม่ต้องไปย่องแล้วนะครับผม เฮ้ยมันยังไม่มันตัวใหม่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 กูขอเหอะขอเหอะอย่างนี้ขอเหอะขอเหอะ ขอเหอะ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  ขอเหอะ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 ขอเดินไปใกล้ๆมันก่อนนะโอเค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  มาดิบินผ่านไม้กูดิบินผ่านไม้กูดิบินผ่านไม้กูดิขอเป็นมุมนี้ขอเป็นมุมเฮ้ยเมื่อกี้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 เกือบละเมื่อกี้เกือบละเมื่อกี้เกือบละต้องมองมุมบนนะทุกคน แบบเนี้ยน่าจะง่ายวะผมว่า เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยกูเล็งผิดทาง เออมึงก็มาดิวะไม่พี่ไม่จักรพรรดิแมลงปอกูอยากจะเอามึงปาลงพื้นแล้วก็เอาตีนกระทืบสักสี่ห้าทีนะมึงจะไปจับยากอะไรอย่างนี้แต่ว่าราคาโคตรดีเลยวะสองร้อยกว่าบาทเฮ้ยคุ้มราคาอยู่นะเนี่ยแมลงปอครับ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ผมแวะมาจับแมลงใหม่ๆที่ผมยังไม่ได้จับให้ดูกันนะผมก็ได้มาหลายตัวพอสมควรนะสำหรับคลิปนี้นะผมแล้วก็มีบางตัวที่แบบว่าแหมอยากได้แล้วก็ยังหลุดไปอยู่นะผมเช่นผีเสื้อสีฟ้าตัวนั้นนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปที่ผมมาจับแมลงแบบนี้ผมสามารถคอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลยนะผมมันจะได้เกิด อี พี ที่สองขึ้นมานะผมแหมตั๊กแตนกระโดดหนีไปแล้วตัวซ้ำๆเราก็จะพยายามข้ามไปนะผมจะพยายามไปจับตัวใหม่ๆที่เรายังไม่เคยจับกันเนาะซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายตัวนะผมถ้าดูจากในสมุดพับของผมนี้ก็เออยังมีอีกเยอะพอสมควรนะผมโดยเฉพาะไอ้ตัวที่อยู่ข้างล่างข้างล่างที่มันเจอยากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนั่นแหละนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปที่สนุกแบบนี้ต่อไปด้วยนะผมแล้วก็มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เสมอเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ see you ตั๊กแตนวะเจอตั๊กแตนเจอตั๊กแตนเจอตั๊กแตนอีกตัวหนึ่งตั๊กแตนอะไรไม่รู้นะตัวเนี้ยขอ ก่อนปิดคลิป ก่อนปิดคลิป อืม ไม่ธรรมดาไอ้แมลงตัวนี้ไม่ธรรมดา แหม ได้เลยเจอกันมึงเจอกัน มึงเจอกันต้องย่องเบากว่านี้ โอเคพร้อมนับสาม ตั๊กแตนจีนอู้ตัวใหม่ตัวสุดท้ายก่อนปิดคลิปพอดีสุดยอดไปเลย <laughs> ตัวใหญ่นะผมสำหรับตัวนี้แต่ว่าสีเขียวอยู่นะก็มองยากพอสมควรนะครับผม